สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง วันพีชฟิลม์เรด กันนะครับ โดยผมจะจัดลำดับความชอบของผมนะส่วนตัวของผมนะนะที่เป็นคนดูวันพีซมานะครับ ที่เป็นเรื่องยาวๆแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยจะมีอยู่สี่เรื่องที่ผมรู้จักเนาะจะมีฟิล์มเรด สแตมปีด อ่าฟิล์มโกฟิล์มแซดผมให้อันดับของฟิล์มเรดอยู่ที่อันดับที่สองส่วนสแตมปีดให้เป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ฟิล์มโกให้ที่สามฟิล์มแซดให้ฟิล์มให้เป็นเป็นที่สี่แล้วกันเนาะเรื่องนี้เป็นมีพระเอกคือแชงค์แล้วก็นางเอกก็คืออุตะนะครับ ซึ่งอุตะนี่เขาคือลูกของแชงค์นะให้ทุกคนจำว่า อุตะคือลูกของแชงค์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอุตะมันโผล่มาตอนไหนของเรื่องวันพีซผมก็ยังไม่เห็นนะแล้วว่ามันเพิ่งมาโผล่ที่นี่นะซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนหน้าจอนี่คือนี่นะฮะเป็นโปสเตอร์ตอนนี้ผมไม่เห็นนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าพระเอกคือลูฟี่เนาะแต่ว่าส่วนตัวของของผมก็คือคิดเขาผมคิดว่าพระเอกก็คือแชงค์นะครับ ซึ่งเป็นพ่อของอุตะนะซึ่งที่จริงอุตะเขาไม่ได้เกิดมาจากการที่แชงค์ไปมีลูกกับใครนะบอกก่อนนะเขาไปพบเจออยู่ในหีบสมบัตินะแล้วก็เอาอุตะหรือเด็กน้อยคนเนี้ยเอามาเลี้ยงและให้เติบโตเป็นนักร้องนะครับมาเราเริ่มนะตอนต้นเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบเปิดฉากที่มาว่า ทุกคนไปอยู่ในแดนดินแดนของอุตะที่เป็นจินเนี่ยที่เขาที่อุตะจินตนาการไว้แล้วนะซึ่งก็คือผลอุตะอุตะเนี่ยจะมีผลจะมีเอฟเฟกต์อยู่สองผลเอฟเฟกต์สองอย่างก็คือใครที่ได้ฟังเพลงที่อุตะร้องน่ะจะถูกทำให้หลับและจะหลับไหลไปนะครับ แล้วก็จะถูกอุตะควบคุมให้เดินไปโจมตีใครก็ได้แต่ว่าเขายังหลับตาอยู่นะทุกคนโอเคนะเขายังหลับตาอยู่ ซึ่งซึ่งเป็นคนที่ได้ฟังเพลงเนี่ย เราเขาคนนั้นเขาจะหลับเนาะแล้วก็จะไปอยู่ในแดนดินแดนของอุตะเนาะแล้วก็จะโดนอุตะควบคุมนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตอนเปิดเรื่องเนี่ยเหมือนว่าอุตะเขาแบบบอกว่าเขาอยากจะ ให้หมดยุคของโจรสลัดและให้เป็นยุคสมัยใหม่แห่งการไม่มีเรื่องให้กลายเป็นเรื่องสันตินะครับ มีประมาณนี้ แล้วก็ข้างในเรื่องเนี่ยจะมีตัวตัวละครอีกมากมายเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันเองเนาะผมสปอยหมดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ในช่วงกลางๆกลางๆเรื่องนี้จำเหมือนจำได้ว่า อ่าไม่ดีผมจำผมพูดเลยว่าเรื่องนี้มีตัวร้ายตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวควบคุมอุตะนะครับ พออุตะร้องเพลงไปถึงโน้ตตัวนั้นปุ๊บตัวนั้นตัวละครตัวนั้นน่ะไอตัวร้ายตัวนั้นน่ะจะมีโน้ตเพลงของมันอยู่ชื่อ ตัวนั้นชื่อว่า ท็อตมูซิก้านะครับเขาชื่อว่าท็อตมูซิก้านะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวปีศาจที่มีแบบแขนเป็น โน้ตดนตรีนะที่เป็นแบบเป็นแบบโน้ตเป็นเป็นทุกคนรู้จักเปียโนนะเปียโนมันจะมีแบบปุ่มกดถูกไหมเหมือนผมเหมือนกันเลยครับ พลังโคตรเยอะล้มกันแทบไม่ได้คือตอนจบนะทุกคนต้องลงพลังการโจมตีทั้งในโลกของความฝัน แล้วก็ในโลกของความเป็นจริงนะถ้าต้องโจมตีพร้อมกันนะครับ ถ้าโจมตีไม่พร้อมกัน ก็ยังโค่นท็อตมูซิก้าไม่ได้ท็อตมูซิก้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าไอการทำลายล้างมันคือแค่โจมตีจาก แต่ทั้งในความฝันแล้วก็ในโลกของความจริงแต่มันกว่าจะทำได้คือต้องมี อันหนึ่งนะที่ทุกคนต้องมีคือฮาคิจุดๆนะครับแล้วนะผม ให้คำพูดว่าแค่ฮาคิจุดๆเท่านั้นนะที่จะทำให้ทุกคนแบบเชื่อมใจเชื่อมจิตเข้าหากันได้ว่ารู้ว่าเอ้ยคนนี้ทำคนนี้ทำนี่อยู่คนนี้ทำนี่อยู่นะคือฮาคิอะไรให้ทุกคนไปเดากันเองแล้วกันนะแล้วก็อันนี้นะฮะพอตอนจบนะเออเหมือนว่า ทหารทหารเรือหรือว่ารัฐบาลโลกเขาต้องการตัวอูตะซึ่งเป็นตัวที่ซึ่งในตอนจบเขาผู้เขามองว่าอูตะเป็นตัวอันตรายนะแต่ว่าที่จริง เขาก็ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นแต่ว่านี่เขาจะจะจับอูตะมาให้ได้จนจนต้องมีการต่อสู้ระหว่างแชงกับคิซารุแบบสั้นๆขึ้นมานะครับพลเรือเอกคิซารุปะทะกับแชงในภาคนี้ทุกคนปะทะแบบตรงๆเลยแหละแล้วก็คือเหมือนแบบคิซารุก็อยากจะจับอุตะแต่แชงว่ากูไม่ให้จับว่ะเออแล้วก็ แชงว่าใครมีปัญหาใครมีใครอยากมีเรื่องใครอยากมีเรื่องต่อเขาจะจัดการเองเขาแล้วหลังจากนั้นแชงเขาก็ปล่อยฮาคิราชันซึ่งเป็นฮาคิที่หัวแรงกว่าลูฟี่เยอะเลยฮาคิราชันตัวนี้แรงกว่าลูฟี่เยอะซึ่งทำให้พลเรือเอกเอ๊ะพลเรือโทโมมังก้าซึ่งในตอนนั้นก็ไปกับพลเรือเอกคิซารุพร้อมกับพลเรือเอกฟูจิโทระเนี่ยแทบจะทนไม่ได้แต่ว่าคนทนไม่ได้ก็คือพลเรือโท โมมังก้านะที่เหลือยังทนได้แล้วคิซารุถึงเอ่ยปากขึ้นมาเลยนะว่า ฮาคิราชันของสี่จักรพรรดิเนี่ยถึงขนาดที่ จอม พลเรือโทบางคนถึงขั้นทนไม่ได้เลยซึ่งแบบเป็นเป็นเรื่องปกตินะว่าฮาคิราชันเนี่ย ถ้าโดนใครใช้ใส่คนนั้นที่ไม่มีพลังของผลปีศาจก็จะหลับไปถูกไหมก็จะสลบไปแต่ว่าอันนี้พลเรือโทแทบจะทนไม่ไหวนะเออคือว่าโคตรโคตรโหดเลยนะโอเคนะครับมีแค่นี้แล้วคนสปอยให้ได้แค่นี้นะผมไม่อยากให้สปอยหมดถ้าผมเล่าหมดเดี๋ยวทุกคนก็จะไม่ได้ไปดูในโรงเนาะโอเคนะมีแค่นี้แล้วคนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสปอยหนังคลิปแรกของผมถ้าผมมีอะไรติดขัดมีอะไร ไม่ค่อยดีมีอะไรที่แบบติดคาค้างใจก็มาถามในคอมเมนต์ได้แล้วถ้ามีเสียงแทรกอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องคอมของโรงเรียนนะครับทุกคนมาแค่นั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันครับในคลิปนะครับ Good วันพีชฟิล์มเรดเป็นเรื่องที่ผมชอบแต่ยังไม่ชอบที่สุดนะครับ
แล้วเขาอะ